ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เอาคลิปผมเลยนะครับอันนี้เกม Roblox เกมที่มีชื่อว่า Pressure เนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะอ่านถูกเปล่านะ ความจริงอ่ะไอคลิปนี้ผมอัดอ่ะผมจะอัดตอนที่ผมยังไม่เคยเล่นแบบมาเล่นแรกเลยแต่ผมก็เลยคิดว่าอืม เราโชว์อะไรก็ไม่รู้ให้ผู้ชมดูก็ได้แล้วก็เลยมาเล่นก่อน <laughs> นั่นแหละไป โดยผมคิดไว้ก็คลิปต่อไปก็จะเป็น Door Float Fuck ทู นะ เพราะว่ามันอัปเดตมาแล้วเราไม่เล่นก็ไม่ได้เพราะอัปเดตมาก็ต้องเล่นไง ใช่ไหมจริง <laughs> มานี่ซื้อของได้แล้วคนอย่างเราต้องซื้อไหมไม่เราไม่ซื้อ เราเจ๋ง ซื้อคลิปด้วยตึง เปิดทางแสงสว่าง อ่า ไปเมื่อพร้อมเนาะ ซึ่งในเนื้อเรื่องต้นๆเนี่ยขอเนี่ย มันว่าเราอ่ะจะต้องมาหา คริสตัล เหมือนให้เราตามหาคริสตัลในการมาที่นี่แหละ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงมาเองแล้วเราต้องมาค้าง เออ กันใจเย็น แปลกๆ แล้วก็พาพวก asset ด้วย asset ไว้น่าไปซื้อของมั้ง ใช่น่าจะซื้อของนั่นไม่มีของไหมเฮ้ยมีฟูยาหรือวะ เปิดมานี่ดวงดีอยู่นะ แต่เจอมอนแปลกๆนี่ไม่ดีนะ
Hey.
Bro เอ่อ talk with me bro ใครวะอยากรู้ ไม่ใช่เสียงจอหรอกใช่ไหม ไม่ใช่เสียงใครวะ เฮ้ย เปิดมาก็หลอนแล้วไป เปิดมาก็ห้องแดง มีเพลงด้วยเอาดิ เพลงนี่มันอีกเรื่องหนึ่งมองไม่เห็นนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่เข้าเปิดแสงเสือนะ โอเค เว้ย แฟลชเบคอน โอ้ทูดับอ่ะ เหมือนไหมครับเป๊ะเราน่าจะเล่นไหมครับอยู่แล้ว ถ้าถือว่ามีผีแบบแปลกๆไล่หนีนะ เฮ้ยวะเอาวะร้านนี้มันจะดวงดีนิดหน่อย ก็ถ้าเกิดเสียงมันมีการดีเลย์ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้น นี่อาจก็ลำบากอยู่นะ ว้าว ผีรัดแน่นอน ต้องกดไปชั่วโมงเลยไหมนี่ แหลก แหมแค่ต้องกดไปชั่วโมง ไป เฮ้ย ของเยอะว่ะ เฮ้ย เสียงอะไร มารอบสองไม่เอานะ ขี้หอมต้องการคีย์การ์ด แต่ตัวเรายังหาคีย์การ์ดไม่เจอด้วยซ้ำ รีบเดินมาเนี่ย โอเค ห้องนี้ไปได้ ต้องอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าก็อีกเรื่อง โอเค จริง เสื้อสีในห้อง เฮ้ย อ๋อ ตกใจ เกี้ยวเห็นผี bro เอ๊ะ นี่อะไร เสียงอะไรฟะ คีย์การ์ดได้ละ ในด้านล่างมีอะไร มีของ มีดีเอ็นเอใครสักคน เฮ้ย กระป๋อง ทำอะไรได้ เอาเก็บไม่ได้ ไหนก็กินกระป๋องแล้วแบบ เป็น Fast and Furious เลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไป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  เสียเวลาเยอะละ คีย์เรนเดอร์ไป จะบอกว่าเกมนี้มีผีตู้นะ ผีตู้แบบว่าเราเข้าไปเราจะตายดีถ้าเราเล่นคนเดียวนะ แต่ว่า มันเกิดโอกาสเกิดยาก เพราะว่า <laughs> เล่นคนเดียวไง แต่เล่นหลายคนอะเกิดเกิดโคตรบ่อย มันเห็นแต่อีนี่ เข้าตู้ก็ระวังหน่อยนะ มันจะเป็นตาตาม่วงๆแถวนี้ โอเค แค่เจอประตูเรา นี่ประตูพัง ให้ตายก็ไม่ให้เข้า มานี่ปะ Hey bro don't uh make me square <laughs> ไม่ใช่ละ ตาม่วงอยู่นะ อยากโชว์ให้คนเห็น แกมันชั่ว เฮ้ยไอไอผีนี่คือ ผีดึงเหมือนอาร์นี่แหละอย่าไปจ้องตามันเยอะ ไม่อย่าจ้องตามันมากกว่า ให้ของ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  What โอเคโอเคไปเลย ไม่ชอบห้องแบบนี้ มืด คนเล่นที่มองไม่เห็นนี่แหละ โอเค ยังไม่เจอนะ มีทำไฟฉายด้วยเอาดิ นี่เหรอเราเรียน เรียนขาดได้ละ แต่ไม่เคยโหลดนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันโหลดได้เท่าไหร่ด้วยไอ้เบคอนเนี่ย แต่น่าจะต้องเต็มแหละ หรือมั้ง มันก็สักห้ามันก็สิบ ประมาณนี้ โอเค ยิงไปกัน อันนี้ก็เห็นทางอยู่แล้ว ครับรวดเร็ว แต่เก็บไม่เปิดให้ อันนี้ก็ไม่เอา ไป ไปเถอะ เราหาของวุ่นวายขนาดนั้น ถ้าไม่จำเป็น วัด เอาไปไง อ๋อ ไปข้างล่าง อืม ไฟก็ไม่ดี ทำไมต้องมาหาเรามาหาที่นี่ด้วย รอด มันไม่มืด โอ้ ที่นี่มีอะไรกันเนี่ย มันไม่ต้องหาด้วย เหล็กขานี้มันไม่น่าจะมาหาหรอ ไฟก็ไม่โหลดเอาเข้าไป ลงข้างล่างอีกแล้ว ไอ้ทางนี้ไม่เคยมาแฮะ เล่นทีไรไม่เคยเจอทางนี้ อะไรเนี่ย ไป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  โอ้ อืม น่าสนใจจัด ครับเล่นมาแต่เล่นมาไม่เคยเจอ เฮ้ยห้องมันยาวอ่ะ มึงเอาอีกอ่ะ เออ ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นไหม กดปุ๊บนี่โดนเล่นเลยนะ อย่าไปกดมันดีกว่า โดนเล่นจริง เฮ้ยตรงนี้ไม่เอาด้วย โอเคทางตู้ ผมวางจะหลุดเมื่อกี้ ทางนี้มันจะไปได้ โอเคทางเดียวไป ยี่สิบละ เส้นทางเรายาวไกลเว้ย อู้ ตะเกียงด้วยอะดิ ไป เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัย อืม ไปทางนู้นเหรอ ที่ทางหลอกมันนะไม่เกี่ยว ทำไมนี่สวยนี่ทางหลอกนะ ทรงที่ไปได้สามทางชัวร์ นั่นไง แล้วไปทางไหนดีเราไม่รู้นะ เอาไปทำมืดแล้วกัน ว่าโดนเราก็โดนเล่น เข้าใจผิดมันมันไอผีประตูหลอกมันสังเกตได้นะ อ้าว เปิดไม่ได้โอเค ตกใจหมดเชื่อเมื่อกี้มันบั๊กมันจะหลอกทีหลังไม่ใช่เกมบั๊กเราเล่นไม่ได้ ไปตู้นู้นก็ได้ เหลือทางเดียวละ มันดูไปได้นะ แต่ถ้าไปก็ไม่รู้สิ โอเคมีทางเดียวทางเดียวให้ไปละ เหลือทางเดียวให้ไปละไม่มีทางไหนไปละ แวะหาของกันเลย เฮ้ย ผีแล้ววะ ตามไหมอะ หาคีย์การ์ด สวย เจอคีย์การ์ดละ ประตูล็อกปะวะ เก็บไม่ได้ เบิ้ลพี่กดคีย์การ์ดกูสิ โอ้ชิต ผ่านแล้วสักทีเว้ย อะไรอ่ะ
Don't mind if I do.
อ้าวเฮ้ย ใครวะ ให้ดูก็ไม่ให้ดู ขโมยของชาวบ้านอีก ขี้เรือนตลอด เฮ้ ขึ้นไปแล้วกัน จะบ้าตาย ผี เยี่ยม ทางไหนวะ ลืม โอเค อ้าว เยี่ยม เกมกู ใช่ พูดตรงเกมหรอก กูเกลียดมึง ทางไหนวะ ตามมาอีกตบหัวทีมนะ ก้อนนี้จะบีบออกกลม เอาอีกแล้ว แต่จะไม่เคยโดนมานี่มันเข้าแค่ห้าสิบกว่า damage นะ เหลือตั้งเจ็ดสิบสามเราไม่ตายหรอก มันมีเสียงแต่ไม่รู้เสียงอะไร เสียงน้ำเหรอ โอเคมาข้างล่างละ <laughs> ไม่เหลือ ขอเสียงปลอดภัย ว้าว เยี่ยม ทางนี้อีกแล้ว เออไม่ใช่ละ เกือบตาย มันไม่ขึ้นสถานะ จอสั่นเลยกระโดดกดเข้าตู้ จอไม่สั่นไม่เข้าตู้กันเนาะ ถ่านหมดด้วยอ่ะ เยี่ยม ไหนดูสิ เราถ้าถึงดาห้าสิบก็พอแล้วมั้ง จบ จบ โอ้ยชิต อืม อืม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 ยิงไม่ยั้งเลย ชเนลส้นตีนเกลียดมึง ตั้ง ไม่มี เกมบักเมื่อกี้ เกียละ เอ้ย ไอซันเทนแทนเนล ดูมีสองเครื่องวะ วิ่งรอเลยไม่มีระบบ security พังได้ด้วยนะ โอเคลบกัน ไปทางนี้เลยกัน เราไม่ต้องไปทันเนลหรอก เฮ้ย สวยผ่านมาทางนี้ก็มองไม่เห็นอะไร อืม เยี่ยม ไม่ต้องรีด้วย เจ๋ง พูดถึงทางไหนวะ มันต่างกันตรงไหน อืม ห้าสิบเมื่อไหร่ครับนี่
I'm holding all the cards, and guess what? They're all falling out. Never play cards, means learn.
เล่นคุยแล้ว ดูสิ หืมหืมหืมยิงไม่ยั้งเลย ยิงไม่ยั้งเลย โดนกูด้วย ดูแบบ หากุญแจคีย์การ์ด ได้ มีป่ะทำไมต้องมาปืนยิงกูด้วย ไป โอ้โห โอ้โห มาอย่างนี้เลย มันจะขี้เลือนกันไปละ ถ้าเพียงมันก็มีกระต่ายสารเดียวเนี่ย ทางเดียวปะ ทางเดียว ทางเดียว ไป สี่สิบแล้ว คีย์การ์ด เราไปแล้ว เอาแล้วกูโดนเล่นแล้ว เฮ้ยติด ตายจนได้
What was it this time?
เออมันยากอะมันมันปัญหาคือโทรศัพท์มันทำยาก ไหน กูไม่ตายตายเพราะมึงนี่แหละ เออมา
Caught you off guard?
No bro ก็เอิ่มตามนั้นนะครับวันนี้เราก็ ไม่สามารถถึงหาด่านห้าห้าสิบได้นะ ก็ตอนนี้ อี พี สองแล้วอาจจะแบบห้องสิบได้แค่นั้นแหละ ก็ นะ อู้ Shot in the dark อ๋อใช่ ก็สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยผมลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ